สวัสดีครับ มาถึง EP ที่ 87 กันแล้วนะครับ เดี๋ยว EP ที่ 87 นี้เราจะมาทำภาพบิดเบี้ยวอย่างนี้กันนะครับ เป็น Abstract shape แล้วกันนะครับ เรียกว่า Abstract shape แล้วกัน วิธีการทำยังไงนั้น งั้นเราไปดูกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับเราสร้างพื้น background กันอย่างนี้ก่อนนะครับผม ถ้าเกิดทำยังไงก็ ทำได้โดยการใช้เครื่องมือ วาดวงกลมนี้นะครับ วาดวงกลมขึ้นมานะครับ แล้วทำการ เลื่อนไปทางขวามือ โดยการกดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วขยับไปทางขวามืออย่างนี้นะครับ เราจะเป็นการ Copy วงกลมขึ้นมาอีกรูปหนึ่งนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Ctrl D นะครับ ก็จะเป็นการ Repeat รูปวงกลมนั้นขึ้นมา เอาจำนวนที่เราอยากได้นะครับ อันนี้ผมก็ใช้ประมาณ 10 รูปนะครับ ทำการเลือกทั้งหมด ทำการกรุ๊ปนะครับ กด Ctrl G นะครับ หรือว่าไปที่ Object แล้วก็กรุ๊ปนี้นะครับ ก็ ทำการกดปุ่ม Alternate ค้างไว้ครั้งหนึ่ง แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เพื่อทำการ Copy รูปเดิมอีกครั้ง จากนั้นก็กด Ctrl D ครั้งหนึ่ง ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ให้ดูแล้วแต่ครับ อาจจะเพิ่มอีกก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบนะครับผม แต่ผมขอรูปประมาณนี้ก่อนละกัน จากนั้นเลือกทั้งหมดนะครับ กด Ctrl G อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำการกรุ๊ปรวมกันไว้ ลองเลื่อนดูนะครับ จากนั้นเราอาจจะใช้รูปเชฟนี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมวาดไว้อยู่แล้วนะครับ หรือจะวาดใหม่ก็ได้ครับ ไปที่เครื่องมือดินสอนะครับ Pencil Tool นี้นะครับ แล้วก็วาดรูปทรงอิสระของเราขึ้นมาได้เลยครับ อยากได้รูปแบบไหนก็วาดเลยครับ รูปนี้ก็โอเคดีนะครับ แต่ ผมไม่ชอบในส่วนนี้นะครับ ขอลบออกแล้วกัน ให้เป็นอย่างนี้นะครับผม นี่คือรูปร่างอิสระที่เราก็ได้ขึ้นมา จากนั้นก็เลือกทั้งสองรูปนี้พร้อมกันนะครับ ไปที่เครื่องมือ Object Envelope Distort แล้วก็ Make with Top Object นี้นะครับ รูปเมื่อฉากหลังเราเนี่ย ก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ ทำให้รูปได้ทรงบิดเบี้ยว เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ลองดูนี่ก็ได้ครับ เลือก2รูปนี้พร้อมกันนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีดีกว่า เปลี่ยนเป็นสีเขียวนี้นะครับ ให้เหมือนกับรูปข้างหน้า สีฟ้าครับ แล้วก็เลือกพร้อมกัน ไปที่ Object Envelope Distort แล้วก็ Make with the Top Object นะครับ วิ่งก็จะได้มานะครับ เป็นไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ สร้างรูปทรงอิสระที่เราอยากได้ เอาไปประกอบในงานหรือว่าเป็น background ฉากหลังเท่ๆนะครับผม ถ้าเกิด ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ